เคยมีอาการปวดที่บริเวณเอวหรือว่าหลังส่วนล่างกันบ้างไหมครับ ตรงเนี้ยที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือตัวกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อที่ว่าก็คือกล้ามเนื้อ QL ให้เริ่มจากยืนประมาณนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอียงสะโพกไปด้านตรงข้ามในลักษณะนี้ ถ้าใครเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นท่านี้ต้องเลี่ยงเนาะ ถ้าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เคยมีอาการปวดที่บริเวณเอวหรือว่าหลังส่วนล่างกันบ้างไหมครับ หลังส่วนล่างเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยครับ ข้างกระดูกสันหลังเหนือกว่า iliac crest ขึ้นมาถึงใต้ชายโครงตรงนี้ ฝั่งนี้เรียกว่าเอวนะครับ หรือว่าบริเวณนี้ ซึ่งปัญหาตรงนี้มันจะเกิดกับคนที่มีการนั่งเป็นเวลานานหรือว่าก้มยกของหนักพวกนี้ แล้วก็จะทำให้เรายกของไม่ได้ ใครที่มีอาการนี้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมสอนวิธีการออกกำลังกายแก้อาการปวดตึงแบบนี้ครับ เพราะว่าปัญหาตัวนี้มันมาจากตัวกล้ามเนื้อนะ แต่ผมจะสอนวิธีการประเมินด้วยว่าปัญหานี้มันมาจากกล้ามเนื้อจริงหรือเปล่า หรือปัญหานี้มันมาจากตัวเส้นประสาท หรือเป็นอย่างอื่นที่เราจะต้องคัดกรองเบื้องต้นแล้วค่อยมาออกกำลังกายกัน มาดูครับ ตัวปัญหาตรงเนี้ยที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือตัวกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อที่ว่าก็คือกล้ามเนื้อ QL หรือ Quadratus lumborum นะ Quadratus lumborum มันอยู่ตรงไหน ก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงนี้แค่นี้นะ ปัญหามันจะมาจากการที่เราอาจจะบิด ตัวหรือก้มยกของหนักหรือนั่งอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้มันตึง มันหดรั้งนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย แล้วเวลาเรากดนะ เราก็จะกดเข้าไปตรงนี้ นะครับ กดเข้าไปตรงนี้เจอ แล้วก็กดลงไปตรงนี้จะเจอ ต้องกดเข้าไปข้างกับกระดูกสันหลังตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราจะประเมินว่าเราเป็นปัญหาจากกล้ามเนื้อมัดนี้ยังไง วิธีไม่ยาก วิธีก็ให้เราทำนี้ครับ ดูกระดูกตัวนี้นะ เราก็พยายามยักสะโพกข้างนี้ขึ้น แค่นั้นเองนะ อาจจะดูอย่างนี้นะครับ ยักสะโพกขึ้น ในลักษณะนี้เห็นไหมฮะ ยืนขาเดียว ยักสะโพกข้างนี้ ถ้ามันตึงที่เอวฝั่งนี้ แล้วเทียบกับอีกฝั่งหนึ่ง ก็แสดงว่ากล้ามเนื้อฝั่งนี้อาจจะตึงมากเกินไป แล้วถ้าใครที่ยักสะโพกขึ้นแล้วมันมีอาการตึงปวดร้าวอย่างนี้ ก็เป็นไปได้นะครับ จริงๆอาการปวดร้าวเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุเลย แต่อันนี้เป็นการสกรีนเบื้องต้นนะครับ ทีนี้เราจะมาแก้อาการกันยังไง เอามาดูนะ อย่างแรกก็ใช้พวก น้ำมันนวดหรือว่าบาล์มฉีดเข้าไปที่บริเวณกล้ามเนื้อหรือใช้พวกยาหม่องก็ได้นะ ผมจะจับตรงนี้ นี่ก็จะฉีดยากหน่อยมันอยู่ข้างหลัง แต่ก็ง่ายดีไม่ต้องไปแบบนั้นมาก เห็นไหมฮะ แล้วก็นวดลงไปที่กล้ามเนื้อมันเลย โดยตรงนะครับ เสร็จแล้ว ให้มันทั่วๆก่อนนะ จะนวดตั้งแต่ตรงนี้ครับ ตรงเชิงกรานขึ้นมาจนถึงขอบของตัวนี้ ดังนั้นเวลาเราจับเราก็จับที่บริเวณเชิงกรานตรงนี้ แล้วก็ ลูบขึ้นมาถึงฐานของลิบหรือซี่โครงตรงนี้แค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากจะนวดก็สามารถใช้นิ้วโป้งกดเข้าไปที่ตัวกล้ามเนื้อได้แบบนี้ แบบนี้เลยแต่ว่าเวลาเรายืนน่ะ มันจะเกร็งแล้วมันจะเจ็บเนาะดังนั้นนั่งแล้วทำมันจะง่ายกว่าโอเคนะครับแต่ผมจะยืนให้ดูเพราะว่ากล้องจะได้เห็นชัดๆโอเคไหมพอได้เนาะ เห็นชัดอยู่เนาะสัญญาณได้ใช่ไหมครับ โอเค อย่าลืมเช็คสัญญาณแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ <laughs> โอเคนี้มาท่าที่1นะครับเราจะทำท่าไปหลายๆท่านะเดี๋ยวจะพาทำนะครับวิธีการก็ให้เริ่มจากยืนประมาณนี้นะเสร็จแล้วนะครับให้เราเอียงสะโพกไปด้านตรงข้ามในลักษณะนี้ นะครับหรือสามารถถ้าใครกลัวล้มนะครับกลัวล้มให้ไปยืนข้างกำแพงในลักษณะนี้ก็ได้ เห็นไหมได้เนาะแล้วก็เอาขานะมาชิดฝั่งนี้ นะเอาใหม่นะยืนประมาณนี้ขามาชิดฝั่งนี้แล้วก็โน้มตัวไปทางด้านข้างในลักษณะนี้ แบบนี้ถ้ากลัวล้มนะครับแต่ถ้าไม่กลัวล้มก็ โอเคไหมครับพอได้เนาะก็จะตึงทางด้านข้างในลักษณะนี้ แล้วก็ผ่อน นะฮะ ยืดใหม่ วิธีนะดันสะโพกไปฝั่งตรงนู้นก่อนแล้วก็ยืด ทางด้านข้างอันนี้โดนมากแล้วก็จะตึงมากนะครับ แล้วก็ผ่อนกลับมานะครับ20 วินาที3เซต ฮึบ ผ่อนกลับมา พอได้ไหมแบบนี้ปึ๊บ ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกมีอาการปวดร้าวลงไปนะครับดูนะ ทำแล้วปวดร้าวลงไปถึงสะโพกเนี่ย แล้วเวลาหยุดทำตอนทำมันไม่เป็นไรนะแต่ว่าเวลาหยุดอาการดีขึ้นให้ทำต่อแต่ถ้าใครที่ทำแล้ว อึ๊บ สมมุติว่าครบสักเซต2เซตแล้วหลังทำยังมีสักพักหนึ่งนะมีอาการปวดค้างอยู่ให้หยุดทำแสดงว่ามันเป็นเยอะนะครับอ่ะต่อนะครับเดี๋ยวมาที่เตียงบ้าง อันนี้ท่าแรกท่าที่2เราจะเริ่มนอนที่เตียงแล้ว สมมุติว่าผมปวดฝั่งไหนดีอะปวดฝั่งนี้แล้วกันเนาะนะฝั่งนี้ก็ให้กอดเข่า ข้างนี้นะครับชิดอก ขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ผ่อนแบบนี้ กอดเข้ามา ชิดอกผ่อนถ้าใครตึงมากก็สามารถชันเข่าอีกข้างได้ แต่ถ้าใครไม่ตึงก็กอดข้างเดียวเลยแบบนี้ แล้วผ่อนนะครับปึ๊บ มีใครทำได้ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับสามารถแชร์คลิปเก็บไว้เนาะไม่ลบอยู่แล้ว แล้วก็เอาไปใช้ดูนะครับทำไปพร้อมๆได้ ต่อมาทะแยงหัวเข่ามาด้านมาไหล่ด้านนี้นะครับทะแยงมาด้านนี้ กอดเข้ามาตึงๆแบบนี้ ผมมีอาการปวดข้างซ้ายนะเมื่อกี้ผมปวดข้างขวาเนาะตอนนี้เปลี่ยนมาปวดข้างซ้ายแล้วนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดๆอันนี้จะตึงที่บริเวณสะโพกนะครับ แล้วก็ผ่อน ปึ๊บ แล้วผ่อนนะครับต่อมากอดเข่าคู่กันเลยทีนี้ กอดคู่กันเลยนะครับ เข้ามาตรงๆค้าง เหมือนเดิมนะครับ20 วิ3เซตทุกท่าเหมือนกันหมดเลยนะ20 วิ3เซตถ้าใครตึงหน่อยก็5เซตนะครับ แล้วก็ผ่อนแบบนี้นะครับ ปึ๊บ เวลายืดให้หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวนะครับแล้วก็ดึงเข้าไป แล้วก็ผ่อนโอเคนะครับพอได้เนาะ หายใจเข้าลึก หายใจออกดึงเข้าถ้าใครเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นท่านี้ต้องเลี่ยงเนาะถ้าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบแค่กล้ามเนื้อที่บอกเนี่ยสามารถยืดได้เลยนะจะโดนนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นไหมลองไปดูคลิปวิธีการตรวจหมอนรองกระดูกทับเส้นเนาะทีนี้ทางด้านข้างบ้างงอเข่าขึ้นมาในลักษณะนี้ครับ90องศาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะแล้วก็บิดทางด้านข้างลงไปในลักษณะนี้ นี่ฮะบิดลงไปเลย นะครับ สำคัญเลยนะใครจะออกกำลังกายใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงสแลกไม่ได้นะครับก็ต้องใส่พวก ที่ผ้ามันยืดหน่อยกางเกงที่ยืดหน่อย โอเคนะครับบิดทางด้านข้าง เอาใหม่นะตั้งขึ้น บิดทางด้านข้างแล้วลง นี่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อตึงอ่ะทำท่าพวกนี้มันจะทำให้รู้สึกสบายขึ้น นะครับมันก็จะเบาขึ้น แต่อย่างที่บอกครับทำพวกนี้สักพักหนึ่งมันเบาสักพักหนึ่งพอเรากลับไปทำงานก็จะกลับมาปวดอีกเนาะ ก็ต้องทำใหม่ ทำบ่อยๆนะครับแล้วก็ต้องเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อเขาด้วย เอามานะครับเสร็จแล้ว ลองทำแบบนี้นะครับเข้ามาหาตัวแล้วเอามือนะจับหน้าหัวเข่าแล้วดึงเข้า แบบนี้ ยืดทางด้านข้าง โอเคผ่อนแล้วก็ยืดใหม่ จะให้ไปหลายท่าเลยนะครับให้ลองไปใช้ดูไม่ต้องทำครบทุกท่าก็ได้ให้เลือกทำแต่ว่าให้เน้นท่าที่ยืดทางด้านข้างนะครับ เอาผ่อนโอเคพอได้นะครับอ่ะทีนี้กลับมาผม ด้านขวาแล้วนะวิธีการบิดทางด้านขวา ไปทางด้านข้างโอเคไหมครับขาด้านนี้ชิดตรงๆนะครับ กดติดไว้กับเตียงก้มตัวบิดไปทางด้านข้างยืดฝั่งนี้อย่างเดียว แล้วก็ผ่อนอาการปวดเอวเนี่ยส่วนใหญ่คนเป็นเยอะนะว่า บางทีก็อาจจะมีร่วมกับอาการพวกหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่า กระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทหมอนรองกระดูกทับเส้นกับกระดูกสันหลังเคลื่อนไม่เหมือนกันนะครับคนละอันกัน เนาะ แต่บางคนอาจจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแต่ไปเรียกว่าเป็นกระดูกทับเส้นอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ากระดูกทับเส้นจะเป็นน้อยแต่ก็เป็นอยู่ก็มีอยู่นะครับ ทีนี้ต่อนะด้านข้างบิดลำตัวเลยนะครับ สังเกตดูว่ามันจะเป็นท่าบิดลำตัวอย่างเดียวเลยนะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะบิดทางด้านตรงข้ามจริงๆเราทำได้ทั้งสองข้างเลยนะทำสองข้างจะให้ผลค่อนข้างดี โอเคพอได้ไหมครับได้เนาะบิดทางด้านข้างนะครับ อึ๊บค้างไว้ แล้วก็ผ่อน พอได้นะครับอ่ะทีนี้ต่อมา ปวดทางด้านนี้นะปวดทางด้านนี้ ปึ๊บให้เอาขาข้างนี้ตั้งก่อน แล้วก็โน้มตัวไปทางด้านหน้า แบบนี้ก่อนนะครับยืดก่อนนะ อันนี้ฝั่งหนึ่งก่อนเนาะทำทั้งสองฝั่งนะครับเสร็จแล้วบิดลำตัวไปทางด้านข้างในลักษณะนี้ อันนี้ยืดด้านข้างเนาะ กลับมาผ่อน ตั้งเข่าขาข้างที่ปวดนะครับตั้งขึ้นมาแบบนี้ บิดด้านข้างแล้วยืด ก็จะตึงทางด้านข้างตรงนี้ ถ้าเห็นข้างหลังจะเห็นชัดเนาะลองดูข้างหลัง แล้วก็ผ่อนเอาใหม่นะ ตรงนี้นะครับปวดตรงนี้เราจะยืดออกตัวตรงปึ๊บ บิดทางด้านข้าง แต่ต้องระวังล้มเนาะ จริงๆทำกับพื้นจะดีกว่านะฮะถ้าทำกับเตียงอาจจะ เซเซหน่อย โอเค อ่ะต่อมา ทีนี้เอาข้างที่ปวดแล้วนะครับ แบบนี้ครับ ตั้งฉาก บิดสะโพกไปข้างหน้าในลักษณะนี้แล้วโน้มตัวไปข้างหน้า นะครับขาปลายเท้าแตะลงไปแบบนี้ โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก้มตัวปึ๊บ พอได้ไหมครับ แล้วก็ผ่อนเราจะยืดทางด้านหน้าแล้วเนาะ แบบนี้ค้างไว้นับ1ถึง20เหมือนกัน ใครทำไม่ถึง20ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กลับมา แบบนี้ ปึ๊บ อ่ะไปต่อนะครับอันนี้เหมือนเดิม ยืดทางด้านข้างแล้วก็โน้มตัว ได้เหมือนกันแต่จะไม่ตึงเท่าท่านั้นนะ แต่ก็ผ่อน ได้นะครับปึ๊บ ผ่อนว้าว จริงท่ามีเยอะมากเลย แต่ว่าให้เลือกท่าที่เหมาะกับเรานะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเสร็จแล้วบิดลำตัวทางด้านข้าง ก้มในลักษณะนี้ทิ้งตัว ยืดฝั่งเดียวฝั่งที่มีอาการตึง แล้วก็ผ่อนแบบนี้ แล้วก็ยืดใหม่ แล้วก็ผ่อน นะครับยืดปึ๊บ ผ่อน ประมาณนี้พอได้ไหมครับเยอะมากเลยอ่ะจะมีอีกหลายท่าจริงๆเดี๋ยวไว้เปิดคลาส <laughs> พาทำนะครับลองเอาไปใช้กันดู
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, pas de soleil.